นะครับอดีตทีมชาติไทยนะครับซึ่งเป็นประตู ก็ตอนนี้ได้ เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่า ทำไมกวินนะครับถึงต้อง ตกลงที่จะเข้าสโมสรของเมืองทอง มีเปอร์เซ็นต์ที่มากที่สุดเพราะอะไรนะครับและมีผลประโยชน์อะไรบ้างที่เขาจะสามารถที่จะอยู่ในเมืองทองและสามารถที่จะ ขัดเกลาฝีมือของเขาให้พัฒนาไปได้มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับนี่ก็คือช่อง The Master Six Channel นะครับทุกเช้าเรื่องทุกกลางวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เลย ลงไปนะครับอาจจะมีตอนเย็นแซมบ้างนะครับ เราก็จะอัปเดตคลิปข่าวสารและการวิเคราะห์เกี่ยวกับวงการฟุตบอลนะครับ ตลอดเลย และวันนี้นะครับเนื่องจากกวินกระแสของช่องเราเนี่ยมาแรงมากๆเลย และกวินนะครับ กำลังอยู่ในช้อยในการเลือกนะครับตอนนี้จากมีอยู่4ทีมแล้วนะครับตอนนี้ตัดเหลือ2ช้อยคือเรื่องของ ทีมท่าเรือนะครับแล้วก็ทีมเมืองทองนะครับแต่วันนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมกวิน ต้องตกลงปรงใจนะครับที่จะเซ็นสัญญากับเมืองทองและเมืองทองมีความสำคัญอย่างไรกับอนาคตของกวิน เดี๋ยวขอโค้ชเตี้ยนะครับที่จะวิเคราะห์ด้วยกันนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับ เราจะคุยประเด็นเกี่ยวกับ ที่เราคุยข้างต้นเมื่อ EP ที่แล้วเราบอกว่า
ครับ
ตองกวิน ธรรมสัจจานันท์อดีตผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทย
ครับ
ตอนนี้ครับตองได้กลับมาจากประเทศญี่ปุ่นแล้ว
ครับ
เนื่องจากไม่ได้รับ การลงสนามใน ลีกของญี่ปุ่น แต่ได้มีโอกาสลงในถ้วยเล็กของประเทศญี่ปุ่น
ครับ
เมื่อความเดิมตอนที่แล้วผมจะขอเท้าความนะครับว่าตอนนั้นที่เราคุยกันนะครับเนาะว่าตอง
ครับ
มีอยู่4ทีม ที่สนใจในตัวของตองกวิน
ครับ
1 สโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ด
ครับ
2 สโมสรการท่าเรือไทยแห่งประเทศไทยของมาดามแป้ง
ครับ
3 สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของคุณเนวินชิดชอบ
ครับ
4 สโมสรฮองอันยาไลยักษ์ใหญ่
ของเวียดนาม
เวียดนามอันนี้คือเรียกว่ายักษ์หลับ
ยักษ์หลับ
ที่มีโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองไปคุมทีมไว้
ครับ
ตอนนี้นะครับตามข่าวที่ผมไป สืบทราบข่าวจาก ของสยามสปอร์ต หรือว่าของขอบสนามหรือว่าติดสายโค้งและพี่ที่ผมรู้จักทางกรุงเทพนะครับเนาะเขาก็บอกว่าตอนนี้ ตองกวิน ที่เราคุยกันทีแรกว่า1สัญญาของกวิน ถ้าหมดจากของที่ว่าของกลุ่ม King Power จากสโมสร UH จากทางเบลเยียมตอนนี้ ผู้ที่มีการเจรจากับตองได้เป็นทีมแรกคือสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ด
ครับ
แต่ผม และสโมสรที่2สโมสรการท่าเรือไทยแห่ง การท่าเรือแห่งประเทศไทย
ครับ
ของคุณมาดามแป้ง
ครับ
แต่มีแนวโน้มว่า ประมาณ 80-90% นะครับตอนนี้ตองอาจจะตกลงปรงใจอยู่กับ สโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ด
อือฮึ
ซึ่งเป็นสโมสรเก่าแก่สโมสรดั้งเดิมที่ตองอยู่
อือฮึ
ตอนนั้นที่ตองจบจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีตองก็ได้ เข้ามาอยู่ในสโมสรเมืองทองแล้ว
ครับ
ตั้งแต่น่าจะ ตอนนั้นน่าจะเป็นตั้งแต่สมัยดิวิชั่น 1
ดิวิชั่นหนึ่ง
อันนี้คือเนิ่นนานมาแล้วครับที่ตองอยู่
ครับ
สิ่งที่ทำไมผมถึงกล้าฟันธงว่าตอง จะ เซ็นสัญญากับเมืองทองหนึ่ง เมื่อ เขาเรียกว่าตอนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเนาะสโมสรฟุตบอล เมืองทองเจอกับสโมสรทรูแบงคอก
ครับ
ตอนเนี้ย มือหนึ่งคือสมพรยศ
ครับ
แล้วก็มีข่าวมาอีกว่าดางวันเลิมผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติเวียดนามอาจจะย้ายกับลีกเวียดนาม
ครับ
ถ้าดางวันลำได้รับข้อเสนอจาก ลีกในเวียดนามหรือว่าลีกไทยถ้าดางวันเลิมย้ายไปปุ๊บ ผมคิดว่าคนที่จะมายืนเป็นมือหนึ่งน่าจะเป็นตองกวิน
ต้อง ครับ
แต่ก็เป็นไปได้สูงมาก ที่กวินจะมาอยู่เมืองทองเพราะว่า แมตช์ที่แล้วที่
อืม
เมืองทองเสมอกับสโมสรทรูแบงคอก2-2 ประตูได้แก่สมพรยศ
ครับ
แล้วก็ดอบดางวันเลิมเป็นมือสอง
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผล ที่สำคัญนะครับที่ว่าตองอาจจะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นภายในของเมืองทองที่จะเป็นการดึงตองเข้ามา
ครับ
เพื่อแทนดางวันเลิมที่จะ ย้ายออก จากทีม
ครับ
ในมุมมองผมตอนนี้คือ ถ้าเป็นการท่าเรือน่าจะอยู่ที่ประมาณ 10%
10%เท่านั้นเอง
10% ถึง 15%
ครับ
ที่ตองจะไป เพราะว่าตอนนี้นะครับผมคิดว่าตองอ่ะน่าจะกลับมาได้ละ
ครับ
กลับมาอยู่ในประเทศไทยเพื่อมายึดเป็นมือหนึ่ง
ครับ
จากในหลายๆข่าวจากมุมมองหลายๆข่าวตองเขาก็เป็นคนที่รักสโมสรค่อนข้างพอสมควรแล้วก็เขาเรียกว่า
อืม ครับ
เหมือนมีบุญคุณอะไรกันอยู่กับเมืองทองที่เมืองทองปั้นเขามา เขาเรียกว่าความเกรงใจของท่านประธานคือคุณละวิโหลทอง
ครับ
ผู้จัดการทีมคุณรณฤทธิ์ซื่อวาจาคือเป็นคนที่ว่าปั้นตองมาตั้งแต่เล็ก
ครับ
เพราะว่าพวกเนี้ย ตองเขาเคยบอกว่า ทีมเมืองทองเป็นบ้านหลังที่สองของเขา
ครับ
ถ้าเขากลับมาเขาก็ต้องกลับมาอยู่ที่
แปลว่ารุ่นเยาวชน ตอนนั้นคือตองเล่นตั้งแต่รุ่นเยาวชนเลย แล้วโค้ชนี้ปั้นเลยตั้งแต่เยาวชนเลย
เล่น ใช่ครับคือเขาว่าท่านคุณลวิกับคุณรณฤทธิ์เป็นผู้ให้โอกาส
อืม อือฮึ
ที่ตองเฝ้าเสาตั้งแต่ สโมสรเมืองทองยังเป็นดั้งเดิมละ
ครับ
เมื่อก่อนเมืองทอง ถือว่าเป็นสโมสรที่ รวมนักเตะสตาร์ทีมชาติไทยเกือบทั้งนั้น
ครับ
มีอย่างเช่นอุ้มธีรทรบุญมาทัน เจชนาทิพย์ ธนบุญเกษาลักษณ์ทิติพันธ์พ่วงจันทร์
ครับ
ธีรศิลป์แดงดา
ครับ
ถือว่าชุดนั้นเป็นชุดที่ว่าค่อนข้างโหดพอสมควร
ครับ
แล้วก็ตัวนี้กุนซือของเมืองทองได้แก่มาริโอยูรอฟสกี้
ครับ
มาริโอ ก็มีความสัมพันธ์กับตองเช่นกันในสมัยค้าแข้งด้วยกัน
ครับ ครับ
ผมคิดว่าเมืองทองนั่นแหละครับคือคำตอบ ของตองกวินธรรมสัจจานันท์
อย่างแน่นอน
ถ้าตองกลับมา ผมคิดว่าให้ตองคืนฟอร์ม
สักนิดหน่อย
แน่นอน สักนิดหน่อยมือหนึ่งทีมชาติไทยคงหนีไม่พ้น
ครับ
กับเทพกวินบินได้
ครับ
หรือว่าตองกวินธรรมสัจจานันท์ประมาณนี้ครับ
ครับ
น่าจะชัวร์
ครับ
น่าจะเป็นข่าวที่ confirm มาแล้วครับผม
น่าจะเป็นเทพกวินบินได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
กลับมาแล้วกลับมาเฝ้าเสาให้กับทีมชาติไทยของเรา
ครับ
ครับผม
ก็เป็นข่าวดีนะครับที่เราวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมตอง กวินหรือเทพกวินบินได้เนี่ยนะครับหรือตองกวินบินได้เนี่ยนะครับตามฉายาที่คนเรียกกันเลยนะ เขาเนี่ยเป็นตัวสำคัญนะครับที่จะทำให้เมืองทอง กลับมา รุ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับและก็สามารถที่จะครองเสาประตูเนี่ย ได้มากขึ้นนะครับอย่างแรกคือการที่นักเตะเวียดนามนะครับท่านหนึ่งออกไปอย่างที่โค้ชเตียพูด ก็คือน่าจะ กลับไปที่ประเทศเดิมของเขาคือประเทศเวียดนามนะครับแล้วเป็นเหตุที่ทำให้ เหตุการณ์ที่ตองกวินเนี่ยเข้ามา อยู่ในทีมของ เมืองทองพอดีนะครับ ในพอยท์ที่2หรือจุดที่2นะครับที่ ตองจะเข้ามา ในเมืองทองนะครับเป็นเรื่องของ เขาเรียกวัฒนธรรมองค์กรนะครับ พอดีตองเนี่ย ถูกสร้างนะครับเป็นนักฟุตบอลตั้งแต่สมัยเยาวชนเลยนะครับถูกสร้างมาเราก็สนิทกับโค้ชในนั้นมากนะครับ และผมคิดว่าด้วยอายุของตองเนาะ
ใช่ครับ
ครับน่าจะเลือกอะไรที่คุ้นเคยมากกว่า จะเปลี่ยนไปทีมใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปท่าเรือเนี่ย ตองคงต้องปรับตัวเยอะมากๆอย่างน้อย3ปีเนาะ
ครับอย่างเช่นที่ว่าถ้าตอนไปท่าเรือปุ๊บเสร็จมันอาจจะเป็นมองที่ว่า
ใช่
ตอนนี้ครับคือ
อืม
สมมติว่าถ้าตองไปอยู่ท่าเรือ ผมคิดว่าตองได้เงินเดือนเยอะกว่าอยู่ SCG เมืองทองแน่นอน 100% แต่ด้วยวัฒนธรรมของประเทศไทยเรา
ครับ
และก็การมีสัญญาพ่วง เพราะว่าคนไทยเราคือถือว่าเป็นบุญคุณที่คนเราที่เคยสร้างกันมาผมคิดว่า
ครับ
ตองน่าจะตอบแทนสโมสรเมืองทอง ก็คือปักลงปรงใจ เซ็นสัญญากับ
ครับ
SCG เมืองทองอีกครั้ง
ครับ
ในการกลับมาจากญี่ปุ่น
ครับ
ครับผม
ก็นี่เป็นประมาณ2เหตุผลหลักๆนะครับที่ ยังไง เมืองทองนะครับหรือว่าทีมสโมสรเมืองทองก็ยังเป็นทีมที่ตองนะครับกวินเนี่ย เขาได้ไปเล่นนะครับแล้วไปอยู่อย่างแน่นอนนะครับ แทบจะเรียกได้ว่า 90% เลยนะครับผมมีคำถามสุดท้ายนะครับว่าท่านผู้ชมเนี่ย คิดว่าตองกวินย้ายไปทีมไหนระหว่างเมืองทอง กับ ท่าเรือของมาดามแป้งคิดว่าอย่างไรนะครับความเห็นต่างไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะครับแต่ว่า สามารถโพสต์ลงมาแล้วก็ถามความเห็นกันได้นะครับใต้โพสต์นะครับ แล้วก็อาจจะชูประเด็นก็ได้นะครับขอสุภาพนะครับ อย่าเกรียนนะครับอย่าเกรียน <laughs> อย่าแบบว่าหยาบคายนะครับก็สุภาพกันหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีเราพูดไปเยอะเราอาจจะพลาดข้อมูลบางอย่างก็ได้ นะเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากเราก็ ผมได้มาเจอกับโค้ชเตี้ยเนี่ยก็สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับทำให้เหนื่อยมากพอเวลาทำทีเป็น10กว่าคลิปอะนะครับต่อวันนะ แต่ว่ายังไงนะครับขอท่านผู้ชมนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือกดติดตามและสุดท้ายคือกดกระดิ่งนะครับเพราะว่า เราจะมีอัปเดตเกี่ยวกับคอนเทนต์ฟุตบอลเนี่ยทุกวัน จันทร์ถึงวันเสาร์นะครับหลังเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ ดูได้เลยนะครับเฝ้าติดตามกันได้เลยนะครับตามเวลาที่ผมกำหนดสำหรับวันนี้นะครับขอท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับแล้วเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ